ท่าไม้ตายอมตะสถานะที่แตกต่างและฝ่ามือทลายหลังคาสามารถตอบโต้คฤหาสน์วิญญาณอมตะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่เป็นอาวุธสังหารของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง ท้ายที่สุด ความชำนาญของตระกูลฟางก็คือคฤหาสน์วิญญาณอมตะ เจ้าชิวซานชาที่เป็นเจ้าของท่าไม้ตายสถานะที่แตกต่าง คือบุคคลสำคัญในการปราบปรามของตระกูลฟาง เราไม่สามารถปล่อยให้เขาใช้ท่าไม้ตายนี้ ฟางตี้เฉิงตระหนักถึงภัยคุกคามจากเจ้าชิวซานชา และออกคำสั่งทันที ฟางจื่อ ฟางตงซี ไป สองผู้อมตะระดับ7ของตระกูลฟางรีบบินออกจากกรงสัตว์อสูรและนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะออกมา มันเป็นบ้านสองชั้นและมีปล่องไฟที่ปล่อยควันหนาทึบออกมา คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ7บ้านปล่องควัน คฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังใหม่ ตระกูลฟางขายแหล่งทรัพยากรจำนวนมาก มันเพียงพอที่จะแลกเปลี่ยนวิญญาณอมตะกับเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ และสร้างคฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังใหม่ หัวใจของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางสั่นไหว มติจากที่ประชุมครั้งก่อนทำให้ซื่อคังต้องก้าวออกไปด้วยความกังวล เพื่อตรวจสอบบ้านปล่องควัน หลังจากทั้งหมดเขาเชี่ยวชาญด้านการป้องกัน บ้านปล่องควันไม่เร็ว แต่มันปล่อยควันออกมาตลอดเวลา กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางไม่พอใจพลังของควันเหล่านี้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องล่าถอยออกไปอย่างระมัดระวัง ท่าไม้ตายอมตะหลุมดำทำลายล้าง ชินหลางกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายที่เขาภาคภูมิใจมากที่สุด นั่นทำให้ควันส่วนใหญ่หายไป สภาพแวดล้อมกลับมาชัดเจนอีกครั้ง ฮืม ฟางตี้เฉิงกล่าวก่อนจะบินออกไป ฟางเล้ง ฟางหยุน ดูแลกรงสัตว์อสูร ฟางตี้เฉิงนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะออกมาอีกหลัง คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ7อีกหลัง กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางตกสู่ความโกลาหล ตระกูลฟางมีคฤหาสน์วิญญาณอมตะใหม่3หลัง ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ7ทั้งหมด คฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังนี้เรียกว่าศาลาไร้สติ มันเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งปัญญาที่สามารถเติมเต็มฟางตี้เฉิง ฟางตี้เฉิงกระตุ้นใช้งานคฤหาสน์วิญญาณอมตะ โดยเล็งเป้าไปที่เจ้าชิวซานชา ท่าไม้ตายอมตะของเจ้าชิวซานชาเกือบจะสำเร็จแล้ว แต่ทันใดนั้นความคิดของเขากลับลอยออกมาจากจิตใจ และหมุนวนอยู่รอบๆร่างกายของเขา วิญญาณในมิติช่องว่างของเจ้าชิวซานชาตกสู่ความโกลาหล ท่าไม้ตายของเขาล้มเหลวทันที เขากระอักเลือดคำโตและได้รับบาดเจ็บสาหัสจากฟันเฟือง เต๋าป้าเฉิงเฟิงและกงเจียวเชอเห็นสถานการณ์เลวร้าย พวกเขารีบยอมแพ้หอดอกไม้ร่วงโรย เต๋าป้าเฉิงเฟิงเข้าไปช่วยเจ้าชิวซานชา ขณะที่กงเจียวเชอโจมตีศาลาไร้สติเพื่อขับไล่มันออกไป ศาลาไร้สติอดทนต่อการโจมตีบนเส้นทางแห่งไฟของกงเจียวเชอ และกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายอีกครั้ง ถังเหลียนเคออ้าปากค้าง ขณะที่นางร่วงลงจากท้องฟ้า ข้าไม่สามารถหยุดมัน ซื่อคังถูกควันดำกลืนกิน เขาเร่งล่าถอยและตะโกนด้วยความตื่นตระหนก ควันดำที่ปล่อยออกมาจากบ้านปล่องควันทำลายการป้องกันของเขา ตอนนี้เขาถึงขีดจำกัดแล้ว เป็นเพียงเวลานี้ที่อุกกาบาตสีเหลืองพุ่งผ่านสนามรบ และเคลื่อนที่เข้าหาซื่อคัง มันคือนาวาปัตตภี รูม่านตาของซื่อคังหดเล็กลงเมื่อเขาตระหนักถึงภัยคุกคามชีวิต ปัง ในช่วงเวลาสำคัญ หลิวซู่ตงบินเข้าไป และใช้ร่างกายของเขารับการกระแทกจากนาวาปัตตภี นาวาปัตตภีถูกเบี่ยงเบนทิศทาง ซื่อคังรอดชีวิตมาได้อย่างเฉียดฉิว เจตจำนงแห่งการต่อสู้ส่วนใหญ่ของซื่อคังสูญหายไปแล้ว เขาเร่งล่าถอยอย่างรวดเร็ว ศัตรูกำลังอยู่ในความโกลาหล ฟางตี้เฉิงเห็นสิ่งนี้และเร่งใช้ศาลาไร้สติโจมตีเทียนต้าจือ เทียนต้าจือตกใจและปล่อยไก่สัตว์อสูรบรรพกาลออกจากมิติช่องว่างของเขาเพื่อป้องกันตนเอง แต่ผู้ใดจะคิดว่า แท้จริงแล้วเป้าหมายของฟางตี้เฉิงคือซุนหวัง ตระกูลซุนเป็นตระกูลที่ขี้ขลาดที่สุด ดังนั้นเมื่อซุนหวังตระหนักถึงอันตราย เขาจึงรีบวิ่งหนีด้วยความเร็วสูงสุด ใบหน้าของผู้อมตะตระกูลหว่านกลายเป็นไม่น่ามอง ฟางตี้เฉิงสมกับเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งปัญญาอย่างแท้จริง เขารู้จักธรรมชาติของผู้คน เขาใช้ศาลาไร้สติเพียงไม่กี่ครั้ง แต่กลับสามารถสร้างภัยคุกคามและชิงความได้เปรียบ ผู้อาวุโสสูงสุด ถึงเวลาที่ตระกูลฟางของเราจะคว้าชัยชนะแล้ว เสียงของฟางตี้เฉิงแฝงไว้ด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อย ภายในอู่เรือพิพากษา ฟางกงกำลังรอเวลานี้อยู่ เมื่อเขาได้ยินเสียงของฟางตี้เฉิง เขาก็หัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ เขาส่งอู่เรือพิพากษาให้กับผู้อมตะคนอื่นๆของตระกูลฟาง และบินออกไปราวกับดาวตก ฟางกงพุ่งเข้าชนวังอายุยืน คฤหาสน์วิญญาณอมตะหลังนี้เกือบพังทลายลงทันที ท่าไม้ตายอมตะฝ่ามือทลายหลังคา เงาฝ่ามือจำนวนมากพุ่งออกไปราวกับพายุ วังอายุยืนไม่สามารถซ่อมแซมความเสียหายครั้งก่อน แต่กลับถูกโจมตีซ้ำ นั่นทำให้มันพังทลายลงอย่างต่อเนื่อง ดี ดวงตาของเสี่ยวเย่หูส่องประกายขึ้น เมื่อเขาเห็นผู้อมตะของตระกูลฟางออกมาจากคฤหาสน์วิญญาณอมตะ นี่เป็นช่วงเวลาที่หม้อแห่งความลับของเขาจะส่องประกาย แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะเคลื่อนไหว นาวาปฐพีกลับพุ่งเข้ามาหาเขา เสี่ยวเย่หูสาปแช่ง เขาทำได้เพียงล่าถอยและป้องกันตัวเท่านั้น วังอายุยืนถูกบังคับให้กระตุ้นใช้งานท่าไม้ตายที่ทรงพลังที่สุดของมัน นั่นคือการขโมยอายุขัยของฟางกง ฟางกงเย้ยหยันและล่าถอย เขาบรรลุเป้าหมายแล้ว เขาต้องการบังคับให้วังอายุยืนใช้ท่าไม้ตายนี้ออกมา เมื่อท่าไม้ตายนี้ถูกใช้งาน มันจะไม่สามารถหยุดเป็นเวลาอย่างน้อย2 ชั่วโมง ผู้อมตะของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางเร่งล่าถอยออกจากวังอายุยืน และกระจัดกระจายกันออกไป ฟางกงพุ่งต่อไปยังกังหันแม่น้ำแดง ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าต้องการแก้แค้นงั้นหรือ ข้าอยู่นี่แล้ว ฟางกงตะโกน ท่าไม้ตายอมตะฝ่ามือทลายหลังคาถูกใช้งานอีกครั้ง กังหันแม่น้ำแดงเร่งล่าถอย ขณะเดียวกันก็พ่นไฟออกไป ฟางกงไม่หลบและยังพุ่งเข้าหากังหันแม่น้ำแดงต่อไป ตงหมิงกรีดร้อง ฟางกง อย่าให้มันมากนัก เขานำกังหันแม่น้ำแดงพุ่งชนฟางกงโดยตรง ดวงตาของฟางกงส่องประกาย เขาไม่หลบและยังพุ่งเข้าหากังหันแม่น้ำแดง ทั้งสองพุ่งชนกัน แต่เป็นกังหันแม่น้ำแดงที่ถูกส่งลอยกลับหลัง ขณะที่ฟางกงยังไล่ล่าต่อไป ใบหน้าของตงหมิงกลายเป็นซีดเผือด นี่คือพลังอำนาจของผู้อมตะระดับ 8 บนเส้นทางแห่งความแข็งแกร่งงั้นหรือ ตงสู้ปล่อยวิหกเพลิงออกไป ฟางกงเตะและต่อยวิหกเพลิงจนมันกลายเป็นเยื่อกระดาษ ในเวลาเพียง10 ลมหายใจ กังหันแม่น้ำแดงก็ถูกทุบตีจนอยู่ในสภาพที่น่าสังเวช ฟางกง อย่าอวดดีนัก ด้วยความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ ในที่สุดเสี่ยวเย่หูก็มีโอกาสโจมตี ตระกูลหวานจ่ายราคามหาศาลเพื่อขอความช่วยเหลือจากพวกเขา เพราะเหตุใด เพื่อจัดการฟางกง คฤหาสน์วิญญาณอมตะหม้อแห่งความลับมีขนาดพกพา มันไม่สามารถบรรจุผู้คนเหมือนคฤหาสน์วิญญาณอมตะทั่วไป มันจะได้รับความเสียหายหากถูกนำออกไปอาละวาดในสนามรบ ความสามารถพิเศษของมันคือจับผู้อมตะ แม้แต่ฟางกงก็ยังสามารถถูกคุกคาม ฟางกง ไปตายซะ ในที่สุดเสี่ยวเย่หูก็โจมตี ควันสีดำพุ่งไปทางฟางกง ฟางกง เจ้ายังไม่ถอยอีกงั้นหรือ ตงหมิงและตงสู้ตะโกนพร้อมกัน พวกเขากำลังตื่นตระหนก เพราะกังหันแม่น้ำแดงกำลังจะถูกทำลาย ฟางกงหัวเราะเสียงดัง เขาไม่แม้แต่จะเหลียวมองควันสีดำ นี่คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลฟาง แล้วข้าจะหนีได้อย่างไร ข้า ฟางกง จะเดิมพันด้วยชีวิต บึ้ม กังหันแม่น้ำแดงแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตงหมิงและตงซูเต็มไปด้วยความกังวล พวกเขาถูกส่งลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยมีซากศพของวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนเป็นฉากหลัง พวกเขามองฟางกง และรู้สึกเหมือนเห็นนักรบสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ในเวลาต่อมา ควันสีดำก็พุ่งเข้าถึงตัวฟางกง สำเร็จ เสี่ยวเย่หูตะโกนด้วยความยินดี ผู้อมตะตระกูลหวานเร่งยกย่อง แต่ฟางกงกลับชกควันแสงสีดำและระเบิดทำลายมันโดยตรง ผู้อมตะของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางอ้าปากค้างเมื่อเห็นภาพที่เหนือจินตนาการ นี่เป็นไปได้อย่างไร ดวงตาของเสี่ยวเย่หูเบิกกว้าง เขารู้สึกไม่อยากจะเชื่อ ต่อไปก็เป็นเจ้า ฟางกงมองไปที่เสี่ยวเย่หูและกล่าวอย่างสงบ หัวใจของเสี่ยวเย่หูแทบกระโดดออกมาจากหน้าอก เขาตกใจมาก ความคิดเดียวที่เหลืออยู่ในใจของเขาเวลานี้คือหนี ต้องการไปที่ใด ฟางกงทะยานร่างเข้าหาเสี่ยวเย่หูราวกับดาวตก ช่วยข้า ตระกูลเซียวของข้าจะให้รางวัลพวกเจ้า เสี่ยวเย่หูวิ่งอย่างบ้าคลั่ง กงเจียวเชอ ทังเหลียนเคอ ฉินหลาง เทียนต้าจือ และคนอื่นๆเร่งเข้าไปช่วย ฟางกงไม่หลบ แต่อดทนต่อการโจมตีทั้งหมด และพุ่งเข้าหาเซียวเย่หูราวกับพยัคฆ์ที่ดุร้าย เซียวเย่หูไม่สามารถสลัดฟางกงออกไป เขามองฝ่ายตรงข้ามด้วยความสิ้นหวัง ให้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความยิ่งใหญ่ของตระกูลฟาง ฟางกงคำรามอยู่ในใจ ห่างจากสนามรบ หวังซื่อหงและโจซ่งซินเฝ้ามองการต่อสู้อย่างเงียบๆ คนหลังค่อนข้างกระสับกระส่ายเมื่อเห็นฉากนี้ สหายจากวังสวรรค์ มันจะดีที่สุดหากเจ้าดูอยู่อย่างเงียบๆ ลัวเว่ยหยินปรากฏตัวขึ้นและกล่าวด้วยรอยยิ้ม การแสดงออกของหวานซื่อหงและโจซ่งซินเปลี่ยนไป พวกเขาเฝ้ามองด้วยความระมัดระวัง ในเวลาเดียวกัน ตัดภาพไปยังภาคเหนือ เทพอมตะตะวันเดือดใช้วิธีตรวจสอบบนเส้นทางแห่งโชค เทพอมตะตะวันเดือดจะทำเช่นนี้เป็นครั้งคราว ครั้งแรกเขาตรวจสอบวังสวรรค์ ในมุมมองของเขา ฟางหยวนมีพลังงานอมตะน้อยที่สุด และสามารถปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อมได้น้อยที่สุด เทพอมตะกลุ่มดาวเป็นเป้าหมายหลักที่เขาต้องระวัง โชคของวังสวรรค์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนเทพอมตะกลุ่มดาวจะสามารถปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาเกือบทั้งหมดของวังสวรรค์แล้ว การตรวจสอบนางในอนาคตจะยากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเทพอมตะตะวันเดือดก็ตรวจสอบทะเลตะวันออก เขาเห็นโชคของฟางหยวนค่อนข้างต่ำ มันแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย แต่มันยังไม่มีนัยยะสำคัญ โชคส่วนหนึ่งของฟางหยวนและเทพอมตะกลุ่มดาวแยกตัวออกจากโชคหลัก มันไหลไปทางทะเลทรายตะวันตก เทพอมตะตะวันเดือดมองไปทางทะเลทรายตะวันตกและเห็นสนามรบ โชคของผู้คนมากมายพัวพันกันอย่างสับสนอลหม่าน ดูเหมือนการต่อสู้ในทะเลทรายตะวันตกจะเริ่มขึ้นแล้ว เทพอมตะตะวันเดือดพยักหน้า ข่าวเกี่ยวกับตระกูลฟางแพร่กระจายออกไป ทั้งห้าภูมิภาคกำลังให้ความสนใจกับเรื่องนี้ แน่นอนว่า เทพอมตะตะวันเดือดย่อมรู้รายละเอียดเกี่ยวกับมันเช่นกัน เขาตรวจสอบและได้รับความเข้าใจบางอย่าง ดูเหมือนตระกูลฟางจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่มันยังมีตัวแปรมากมาย ตระกูลหวานกำลังปกปิดบางสิ่งเอาไว้ ข้าเข้าใจแล้ว ดังนั้นวังสวรรค์ก็ช่วยตระกูลหวานเช่นนี้ เทพอมตะตะวันเดือดหัวเราะเสียงเย็นเมื่อมองเห็นความลับ ตั้งแต่เริ่มต้น เขาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้แม้แต่น้อย เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ไม่ได้บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งโชค พวกเขาไม่รู้ว่า พวกเขากำลังเสี่ยงในการต่อสู้ครั้งนี้ มันจะกลายเป็นจุดอ่อนของพวกเขา หากตอนนี้ข้าอยู่บนจุดสูงสุดของชีวิตก่อนหน้า ข้าจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างด้วยวิธีบนเส้นทางแห่งโชค น่าเสียดาย น่าเสียดาย เทพอมตะตะวันเดือดต้องเก็บพลังงานอมตะไว้ใช้ปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ แม้เขาจะมีวิญญาณอมตะระดับ 8 บนเส้นทางแห่งโชค แต่เขาไม่มีวิญญาณอมตะระดับ 9 บนเส้นทางแห่งโชค การดำรงอยู่ระดับเก้าไม่ว่าจะเป็นผู้อมตะหรือวิญญาณอมตะ ทั้งสองต่างทำให้สวรรค์ไม่พอใจ ดังนั้นในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จึงมีผู้อมตะระดับเก้าเพียง 11 คนเท่านั้น และพวกเขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีชีวิตนิรันดร์ สำหรับวิญญาณอมตะระดับเก้าพวกมันมีอยู่เพียงไม่กี่ดวงบนโลกใบนี้ เทพอมตะตะวันเดือดตรวจสอบโชคของเขาและต้องขมวดคิ้ว สถานการณ์ของเขาไม่ดี มันเลวร้ายลง จากข้อมูลที่เขามี เขายังไม่สามารถบอกได้ว่าโชคร้ายของเขามาจากที่ใด แน่นอนว่าเขาคิดถึงวังสวรรค์เป็นอันดับแรก ยายแก่กลุ่มดาวกำลังทำสิ่งใด เทพอมตะตะวันเดือดไม่กังวล เขามีวิธีบนเส้นทางแห่งโชคที่สามารถเปลี่ยนโชคของเขา แต่มันยังมีข้อบกพร่อง เขาเหลือพลังงานอมตะไม่มาก และต้องใช้พวกมันในการปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ เขาก็ไม่มีวิญญาณอมตะระดับเก้าบนเส้นทางแห่งโชค การใช้วิญญาณอมตะระดับแปดบนเส้นทางแห่งโชคเพื่อเปลี่ยนโชคของเขา ซึ่งเป็นผู้อมตะระดับเก้าต้องใช้จ่ายพลังงานอมตะจำนวนมาก เทพอมตะตะวันเดือดหยุดใช้วิธีตรวจสอบโชค การแข่งขันระหว่างสามเทพยังอยู่อีกนาน สิ่งสำคัญที่สุดคือข้อมูล แต่วิธีการตรวจสอบของเทพอมตะตะวันเดือดกลับลดประสิทธิภาพลงเรื่อยๆ สิ่งสำคัญคือเขาต้องพิจารณาถึงค่าใช้จ่าย และพยายามรักษาพลังงานอมตะเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เทพอมตะตะวันเดือดคิด โชคร้ายของข้ามีต้นกำเนิดมาจากสิ่งใด วังสวรรค์คือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง แต่ข้าก็ไม่สามารถละเลยฟางหยวนเช่นกัน เขามีร่างทารกอมตะ เขาสามารถบ่มเพาะได้ทุกเส้นทาง เขามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นเขายังมีข้อได้เปรียบบางอย่าง นั่นคือเส้นทางแห่งการหลอมรวม เส้นทางแห่งการหลอมรวมไม่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้ แต่มันมีประโยชน์ต่อการบ่มเพาะมากกว่าเส้นทางแห่งโชค และเส้นทางแห่งเลือด นอกจากนั้นเส้นทางแห่งการหลอมรวมยังพัฒนาไปไกลกว่าเส้นทางแห่งโชค และเส้นทางแห่งเลือด รวมไปถึงเส้นทางแห่งปัญญาหรือเส้นทางแห่งดวงดาว เทพอมตะตะวันเดือดเก็บเส้นทางแห่งโชคไว้เป็นความลับ และไม่เผยแพร่มันออกไป นั่นทำให้เส้นทางสายนี้ไม่พัฒนา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 เส้นทางแห่งการหลอมรวมเป็นเส้นทางที่มีศักยภาพในการพัฒนามากที่สุด หลังจากทั้งหมด การหลอมรวมวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของการบ่มเพาะ ผู้บ่มเพาะทุกคนต้องหลอมรวมวิญญาณเป็นครั้งคราว ยิ่งมีผู้บ่มเพาะบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมมากขึ้น ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมก็จะมีมากขึ้น ทรัพยากรบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม และวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมก็จะมีมากขึ้น ในทำนองเดียวกัน วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมก็มีโอกาสก้าวเข้าสู่ระดับ 9 ได้มากขึ้นเช่นกัน โชคดีที่ฟางหยวนขาดพลังงานอมตะ มิฉะนั้นเขาอาจสามารถหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 บนเส้นทางแห่งการหลอมรวม บางทีโชคร้ายของข้าอาจไม่ได้มาจากฟางหยวน หรือเทพอมตะกลุ่มดาว แต่เป็นเทพคนอื่น หากเทพคนอื่นฟื้นคืนชีพ ผู้ใดจะสร้างปัญหาให้ข้ามากที่สุด ฟางหยวนมีหม้อปรุงโชค และท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ที่สามารถต่อต้านการตรวจสอบของเทพอมตะตะวันเดือด ดังนั้นเทพอมตะตะวันเดือดจึงไม่ตระหนักถึงความจริง หากข้าได้รับวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งเลือด โชคของข้าน่าจะดีขึ้น ฟางหยวนไม่ใช่คนเดียวที่ขัดขวางการบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งเลือดของเทพอมตะตะวันเดือด วังสวรรค์ก็เช่นกัน วิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งเลือดที่เป็นแกนกลางของหอพิพากษาปีศาจคือสิ่งที่เทพอมตะตะวันเดือดต้องการ ปัจจุบันจักรพรรดิสวรรค์ไปซูยังไม่ได้รับการติดต่อจากฟางหยวน ถ้ำสวรรค์นิรันดรติดต่อวังสวรรค์ เพื่อขอซื้อวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งเลือด แต่ถูกปฏิเสธ กลับไปที่ทะเลทรายตะวันตก ฟางกงพุ่งเข้าไปหาเสี่ยวเย่หูและชก ภายใต้ความหวาดกลัว เสี่ยวเย่หูส่งหม้อแห่งความลับออกไป นั่นทำให้หม้อแห่งความลับพังทลายลงทันที หมัดของฟางกงปะทะหน้าอกของเสี่ยวเย่หู และส่งเขาพุ่งสู่พื้นราวกับดาวตก พร้อมกับเลือดและอวัยวะภายในที่พุ่งออกมาจากปาก หม้อแห่งความลับช่วยลดแรงกระแทก นั่นทำให้เสี่ยวเย่หูรอดพ้นจากความตาย ถอย พวกเราไม่สามารถสู้ต่อไป กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ ความแข็งแกร่งของฟางกงเหนือความคาดหมายของทุกคน โดยเฉพาะเมื่อเขาไม่ถูกปราบปรามโดยหม้อแห่งความลับ ฟางกงเป็นศัตรูตัวฉกาจของคฤหาสน์วิญญาณอมตะ ขณะเดียวกัน คฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ 7ของตระกูลฟางก็สามารถต่อสู้กับศัตรูระดับ 8 เหลือเชื่อนัก ฟางกงเพิกเฉยต่อผู้อมตะระดับ 7และหันไปหาวังอายุยืน วังอายุยืนเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ 7ที่สามารถต่อต้านผู้อมตะระดับ 8 หากมันถูกทำลาย ตระกูลฟางจะได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หากปราศจากวังอายุยืน กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางจะหลบหนีกระจัดกระจายกันออกไป ตระกูลฟางมีคฤหาสน์วิญญาณอมตะหกหลัง พวกมันล้วนอยู่ในระดับ 7 ฝ่ายของเรามีเพียงวังอายุยืน ถอย ถอยเร็ว วังสวรรค์ยังไม่เคลื่อนไหวอีกงั้นหรือ ช่างไร้ประโยชน์นัก ดูสิ่งที่เทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ช่วยตระกูลฟาง มันคือคฤหาสน์วิญญาณอมตะสามหลัง แล้ววังสวรรค์ทำสิ่งใด ฟางตี้เฉิงออกคำสั่งให้สมาชิกตระกูลฟางหยุดไล่ล่าผู้อมตะระดับ 7เหล่านั้น ในทางตรงข้าม เขานำคฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งหมดปิดล้อมวังอายุยืน เมื่อเห็นตระกูลฟางไม่ไล่ล่า สมาชิกกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางจึงหลบหนีอย่างบ้าคลั่ง ใบหน้าของหวานเซียวและหวานหาวกวางกลายเป็นน่าเกลียด พวกเขาหลบเข้าไปในวังอายุยืน ผู้อมตะตระกูลฟางรู้สึกสนุกสนาน สหายตระกูลหวาน ข้าสัญญาในนามของตระกูลฟางว่า ตราบเท่าที่พวกเจ้ายอมแพ้และจ่ายด้วยดินแดนของพวกเจ้า ตระกูลฟางของข้าจะไม่ฆ่าและชิงวิญญาณอมตะของพวกเจ้า ฟางกงกล่าว นี่เป็นเงื่อนไขที่ดีมาก พวกเราชนะ ฟางเล้งและฟางหยุนโห่ร้องอย่างมีความสุข ตระกูลฟางวางแผนมาแล้ว หากสถานการณ์ดีขึ้น พวกเขาจะโน้มน้าวให้ตระกูลยอมจำนน หากตระกูลหวานยอมจำนน ตระกูลฟางจะได้รับผลประโยชน์มหาศาล หากตระกูลหวานต่อต้าน ตระกูลฟางจะมีข้ออ้างที่ชอบธรรมในการยึดครองดินแดนของตระกูลหวาน กองกำลังฝ่ายธรรมะของทะเลทรายตะวันตกจะไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขา ท้ายที่สุด สมาชิกของกองกำลังส่วนใหญ่ก็เข้าร่วมในกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง แน่นอนว่า ฐานทัพใหญ่และแหล่งทรัพยากรบางแห่งจะถูกทิ้งไว้ให้กับตระกูลหวาน ท่านลั่วเว่ยหยิน ดูเหมือนตระกูลฟางจะชนะ แน่นอน เพียงดูว่าผู้ใดสนับสนุนพวกเขา ผู้อมตะเผ่ามนุษย์หินสองคนที่ยืนอยู่ด้านข้างลั่วเว่ยหยินเผยรอยยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ แต่ลั่วเว่ยหยินกลับขมวดคิ้วและรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ การแสดงออกของสองผู้อมตะวังสวรรค์ยังผ่อนคลาย ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายดังที่เห็น ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงก็ดังออกมาจากวังอายุยืน ชนรุ่นหลังของตระกูลฟางช่างยอดเยี่ยมนัก กลยุทธ์ของพวกเจ้าไร้ที่ติ แต่ตระกูลหวานของข้าจะถูกรังแกโดยง่ายได้อย่างไร ผู้อมตะตระกูลฟางสับสน หญิงผู้นี้คือผู้ใด นี่คือการแทรกแซงของวังสวรรค์งั้นหรือ แต่ตระกูลฟางรู้จักหวานซื่อหง และนี่ไม่ใช่เสียงของนาง เทพธิดา ข้าขอทราบชื่อของท่านได้หรือไม่ นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างตระกูลฟางและตระกูลหวาน ฟางกงขมวดคิ้วถาม ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อมตะหญิงลึกลับหัวเราะเสียงดัง จากนั้นกลิ่นอายระดับ8ก็ปะทุออกมา สายลม ฝุ่นควัน ดอกไม้ร่วงโรย ผู้คนและยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปเกินกว่าจะหยั่งถึง เวลาโบยบินไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่มีผู้ใดสามารถขับไล่ความโศกเศร้าของวันเวลา หลังท่องบทกวี เมฆสีดำก็ลอยเข้ามาปกคลุมท้องฟ้า สวรรค์พิภพกลายเป็นมืดมิด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดรวมถึงผู้อมตะทั้งสองฝ่ายรู้สึกโศกเศร้า ท้อแท้ วิตกกังวล บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา หัวใจราวกับถูกกดทับ และหายใจไม่ออก คฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งหกหลังของตระกูลฟางสั่นสะเทือน และส่งสัญญาณของการพังทลาย ฟางตี้เฉิงที่อยู่ภายในศาลาไร้สติกระอักเลือดออกมาจากผลกระทบจากท่าไม้ตายที่น่าสะพรึงกลัวของฝ่ายตรงข้าม ฟางกงแทบไม่สามารถรักษาความสงบ เขาตะโกน เจ้าคือหวานกู้โจ ในระยะเวลาสั้นๆ เขาก็แก่ลงอย่างรวดเร็วราวกับถูกดูดอายุขัย ถอย ฟางตี้เฉิงกล่าวอย่างยากลำบาก ผู้อมตะตระกูลฟางเร่งนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งหกหลังเร่งล่าถอยด้วยความตื่นตระหนก ผู้อมตะของกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางที่หลบหนีไปในระยะไกล หันกลับไปมอง หวานกู้โจงั้นหรือ ไม่ใช่ว่านี่คือผู้อมตะระดับ8ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลหวานงั้นหรือ เมื่อนางยังมีชีวิต ตระกูลหวานเกือบยึดครองทะเลทรายตะวันตกทั้งหมด นางมีชีวิตถึง10,000 ปี วังอายุยืนคือสิ่งที่นางสร้างขึ้น นางยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ นี่ต้องเป็นการเคลื่อนไหวของวังสวรรค์อย่างแน่นอน มันต้องเป็นนาง นี่คือท่าไม้ตายอมตะดอกไม้ร่วงโรยในตำนานของนาง นางบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งกาลเวลาและเส้นทางแห่งปัญญา นางสามารถขยายพลังอำนาจของมันด้วยวังอายุยืน นี่เป็นการโจมตีที่เทียบเท่ากึ่งระดับ9ทุกคนตกตะลึง หวานกู้โจหยุดใช้ท่าไม้ตายและกล่าวกับกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง พวกเจ้ายังไม่ขยับอีกงั้นหรือ ผู้อมตะเหล่านั้นไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกลับเข้าสู่สนามรบ ตระกูลฟางได้รับผลกระทบจากท่าไม้ตายอมตะดอกไม้ร่วงโรย พวกเขาไม่สามารถใช้พลังได้ถึง 20 ส่วนและต้องล่าถอยเท่านั้น ภายใต้การนำของวังอายุยืน กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางออกไล่ล่าฝ่ายตรงข้าม กลุ่มผู้อมตะทำลายบ้านปล่องควันก่อนจะทำลายศาลาไร้สติ เพื่อช่วยฟางตี้เฉิง ฟางกงและผู้อมตะตระกูลฟางคนอื่นๆต้องเคลื่อนไหวด้วยตนเอง ฟางตี้เฉิงรอดพ้นจากความตาย แต่ตระกูลฟางก็ต้องจ่ายด้วยราคามหาศาล หอดอกไม้ร่วงโรยถูกทำลาย ฟางตงซีและฟางอันเลยเสียชีวิตในการต่อสู้ สุดท้าย ตระกูลฟางก็ต้องนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะสามหลังที่เหลือหลบหนีออกจากสนามรบ